จัดตั้งและพัฒนาการขององค์การบริหารส่วนจังหวัด และพัฒนาการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช
การจัดตั้งและพัฒนาการขององค์การบริหารส่วนจังหวัด จุดกำเนิดขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไทยรูปแบบหนึ่ง มีพัฒนาการมาจากสภาจังหวัด ที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายจัดระเบียบเทศบาล พ.ศ. สองสี่เจ็ดหก เพื่อเป็นองค์กรที่ให้คำปรึกษาแก่กรรมการจังหวัด ซึ่งประกอบด้วยข้าหลวงราชการต่างๆ ปลัดจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ของจังหวัด ในเวลาต่อมา ได้มีการตราพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. สองสี่เก้าห้า กำหนดให้สภาจังหวัดมีฐานะเป็นที่ปรึกษาของผู้ว่าจังหวัด การดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดในระยะแรกไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร จึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาปรับปรุงบทบาทของสภาจังหวัด โดยให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการปกครองตนเองให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นที่มาของการตราพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินส่วนจังหวัด พ.ศ. สองสี่เก้าแปด อันมีผลให้เกิดองค์การบริหารส่วนจังหวัด อบจ. องค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นหน่วยการปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นนิติบุคคลที่แยกออกจากราชการบริหารส่วนภูมิภาค แต่เป็นเพียงองค์กรที่มีตัวแทนประชาชนที่เรียกว่า สภาจังหวัด เป็นองค์กรฝ่ายนิติบัญญัติ ประกอบด้วยสมาชิกที่ราษฎรเลือกตั้งจากอำเภอต่างๆ ในจังหวัดตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งด้วยสมาชิกส่วนจังหวัด ใน พ.ศ. สองห้าสี่ศูนย์ ได้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองห้าสี่ศูนย์ ซึ่งมีเจตนารมณ์ปฏิรูปการปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งในระบบ ทำให้มีการยกเลิกพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการส่วนจังหวัด การจัดตั้งการบริหารส่วนจังหวัดตามพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พ.ศ. สองห้าสี่ศูนย์ กำหนดให้ในจังหวัดหนึ่งมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนึ่งองค์กร มีฐานะเป็นนิติบุคคลและราชการส่วนท้องถิ่น ปัจจุบันมีอยู่ถึง เจ็ดสิบหก แห่งทั่ว
วันนี้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกหนึ่ง นายมนูญ ศิริธรรม รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดประธานในพิธีโดยการด้านการพัฒนาเศรษฐกิจองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กิจกรรมอบรมคืนปลาให้อ่าวปากพญา อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยนางสุภาพ ขุนศรี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช เขตอำเภอเมือง ณ ที่ทำการกลุ่มประมงพื้นบ้านหมู่ที่หก ตำบลท่าซัก อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางจุติ ชมชื่น ผู้อำนวยการกองแผนและงบประมาณ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการ ในปัจจุบันพบว่าพื้นที่ป่าชายเลนถูกบุกรุกและได้เปลี่ยนสภาพ การใช้ประโยชน์ต่างๆ อย่างมากมาย จนทำให้พื้นที่และพันธุ์สัตว์น้ำลดลง ก่อให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศหลายประการ และก่อให้เกิดความเสื่อมโทรมเป็นอย่างมาก เพื่อเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูและการจัดการทรัพยากรทางทะเลและ ชายฝั่งให้ยั่งยืน องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช จึงจัดโครงการนี้ขึ้นเพื่ออบรม ให้ความรู้แก่กลุ่มอาชีพประมง ชาวประมงเยาวชน และผู้ที่สนใจทั่วไป เพื่อนำความรู้ที่ได้มา ประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป ทั้งนี้ก่อนเปิดการอบรม นายมนูญ ศิริธรรม รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยผู้เข้าร่วม อบรมได้กล่าวคำถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหา วชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกหนึ่ง ก่อนที่จะ ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี อย่างพร้อมเพรียงกันและ รวม ขออภัย ครับ ร่วมปล่อยพันธุ์ปูม้า รวมล้านตัว
แนวทางการพัฒนาจังหวัดกลยุทธ์หลัก หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนากระบวนการบริหารจัดการกลุ่มเพื่อความเข้มแข็งของครอบครัว ชุมชน สังคมในการประกอบอาชีพ สอง ขับเคลื่อนแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในการลดรายจ่ายสร้างรายได้ของครัวเรือน สาม สร้างโอกาสและทางเลือกในการประกอบอาชีพและ เสริมสร้างทักษะ ทั้งในและนอกภาคเกษตร สี่ สร้างความเท่าเทียมด้านการศึกษา สาธารณสุข และการคุ้มครองทางสังคม ห้า เสริมสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาความยากจนของครอบครัว โดยการใช้กระบวนจัดการความรู้แบบ องค์รวม
ห้าจุดสอง ประเด็นยุทธศาสตร์ที่สอง ประเด็นยุทธศาสตร์ที่สอง การพัฒนาคนและสังคมที่มีคุณภาพ มีความเชื่อมโยงกับนโยบายรัฐบาลข้อที่ แปดจุดหนึ่งจุดเก้า ได้แก่ นโยบายส่งเสริมสนับสนุน ในการจัดทำแผนพัฒนาและงบประมาณจังหวัดต่อกลุ่มจังหวัดให้สอดรับกับความต้องของพื้นที่ โดยผ่านการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ หนึ่ง เป้าประสงค์ หนึ่ง ประชาชนมีความรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม มีการอนุรักษ์ฟื้นฟูสิ่งดีงามและภูมิปัญญาให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน สอง ประชาชนมีสุขภาพดีทั้งร่างกายจิตใจ ดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุข สาม ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ปลอดจาก อบายมุขและยาเสพติด